สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดี FC ทุกที่ทุกท่านทุกผู้ทุกคนด้วยพี่น้องเลยมื้อนี้เฮาพ้อกันอีกครับ อีกคลิปหนึ่ง คลิปนี้เขาจะพูดถึง น้องหมิว นางยักษ์ครับ เป็นอย่างคือต้องเว้าถึงน้อง ผมไปเห็นไหลหนึ่งไหลน้องที่เพิ่นเว้าพูดถึง น้องอุ๋งอิ๋งครับ ถืกใจผมหลายครับพี่น้องครับ คือ น้องหมิวน้องว่างโตน้องพูดได้ถูกใจ FC ทุกท่านครับว่า อุ๋งอิ๋งคือบอสน้อยอุ๋งอิ๋งก็คือบอสน้อยบอสน้อยคือบอสน้อย อุ๋งอิ๋งก็คืออุ๋งอิ๋งบ่มีไผมานี่ได้เพิ่นว่าซั่นพี่น้อง นี่แหละครับ น้องหมิวหรือน้องนางยักษ์สาวน้อยลำเพลินโชว์เฮานี่ น้องก็ ตอนนี้น้อง เพลงพระอภัยมณีนี่ก็เป็นกระแสอยู่ซุมื้อตอนนี้พี่น้องก็ ผู้ใดบ่เคยฟังเข้าไป ใน TikTok แล้วก็พิมพ์คำว่า ผีเสื้อสมุทรพี่น้องผีเสื้อสมุทรจะได้เห็นใน TikTok เลยเพลงนี้ กำลังเป็นเวลาน้องร้องออกมาได้ดีครับสำหรับน้องหมิว นี่แหละครับบอสเพิ่นถึงได้อยากปั้นเพราะว่าอย่างนี้ เป็นทัศนคติที่ดีต่อวง เป็นอีหยังที่ดีต่อวงน้องหมิวก็บ่เคยแบบเขาสมาดราม่าจั่งใดน้องก็ยิ้มน้องก็ เว้าออกแบบ คือเราเห็นในไลฟ์ล่ะพี่น้อง นี่คือความ เป็นมืออาชีพของน้องหมิวครับ น้องบ่สนใจเรื่องดราม่าน้องสนใจเรื่องของแท้ของจริงของที่เห็นความหมายคือสนใจเฉพาะเรื่องของงานตัวเอง งานที่อยู่หน้างานน้อง ก็ความคิดที่ดีครับเป็นที่ น้องยังว่าเรื่องปะจี้ปะติ๋วหนึ่งก็ว่าเป็นประเด็น แต่ว่าน้องหมิวนี่ ทัศนคติต่อวงเป็นบวกตลอด บอกกับวงเป็นบวกตลอด ตามที่ผลเบิ่งมาเลยพี่น้องเนาะนี่แหละครับบอร์ดเพิ่นถึงจึงอยากปั้นอยากสร้าง เพราะว่าหนึ่งคิดดีกับวง คิดเป็นนะพี่น้องคิดเป็นครับผู้ใดสามารถอยู่ยงให้แตกกัน สำหรับมิวนี่บ่มีพี่น้องครับกะ เข้าไปฟังบางช่วงบางตอนของ คลิปที่น้องเว้าถึงน้องอุ๋งอิ๋งครับว่าน้องเป็นจังไดเพราะว่าน้องมื้อนั้นน้องบ่ได้เฮ็ดงานน้องมารับงานที่ค้างไว้นะครับเนาะ ไปฟังเบิ่งกันครับ
บ่ต้องไปซีเรียสตรงนี้ค่ะพี่น้อง อุ๋งอิ๋งคือบอสค่ะ ไม่เกี่ยวอะไรยังไงบ่ต้องเอามันมาเป็นประเด็นค่ะ มันเป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บมันเป็นเรื่องที่บ่ควรคิดเลยค่ะ มันเป็นหน้าที่น้อง เพราะว่าน้องเป็นบอส อุ๋งอิ๋งเป็นบอสวงหนึ่งและวงสองพี่น้อง บ่ต้องเอามาพิมพ์ให้มันเป็นดราม่าหรือเป็นหยังมันบ่ควรที่เอามาคิดด้วยซ้ำค่ะบ่ต้องเอามา อีหลีค่ะ ก็ได้สิกินบ่แซ่บ มันบ่มีอีหยังในหั้นค่ะ ศิลปินบ่ได้มีอีหยังในหั้น แฮ่งม่วนแฮ่งมีความสุขค่ะ อีหลี มันเป็นเรื่องที่มัน เอามาคิดเฮ็ดหยัง มันบ่แม่นเรื่องที่มาคิด เอาออกจากอันนี้ได้เลยค่ะ
ฟังแล้วเป็นไงผมว่า ฟังแล้วก็คิดคือผมว่าน้องทัศนคติดีมากสำหรับน้องหมิวนี่ เพราะว่าหนึ่งเสียงน้องดี กระแสน้องก็มาดี ตอนนี้กำลังมีซิงเกิล ก็ฝากแล้วนะครับเด้อ ซิงเกิลน้องกำลังจะออก เป็นซิงเกิลรวมแล้วครับ แล้วก็คลิปนี้เป็นอะไรพี่น้อง คลิปนี้เอาความเคลื่อนไหวของกระแสอุ๋งอิ๋งหรือกระแสน้องหมิวมาฝากพี่น้องว่าคลิปนี้เขาพูดถึงว่าน้องหมิวนี่บอกถึงอุ๋งอิ๋งแนวนี้ FC อุ๋งอิ๋งกะปลื้ม กดติดตามน้องกะหลาย กดให้กำลังใจน้องกะหลายครับ แล้วก็มีแม่ฮักของอุ๋งอิ๋งกะเอามาลัยให้น้องคือกันครับพี่น้องกะ จะวงหนึ่งวงสองกับวงเจ้าของวงเดียวกันพี่น้องกะ เฮาให้ความร่วมรักและให้สามัคคี เฮาบ่ต้องไปยุยงให้เพิ่นแตกแยกกัน เว้าในส่วนที่ดีไป อันที่บ่ดีบ่ต้องเว้า บ่ต้องเว้าถึงมันเป็นดราม่า ก็คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ อย่าลืมเด้อพี่น้อง วันที่ 21 นี้ เปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง 21 กันยาเด้อครับเด้อ ผู้ใดไปได้ก็ไปครับ ผู้ใดไปบ่ได้ก็เข้ากลุ่มปิดครับ ทักไปเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง อยากให้เข้าไปเบิ่งครับ ให้กำลังใจกันหลายๆ สำหรับ FC สาวน้อย FC หลาอุ๋งอิ๋ง FC ทุกคนนะครับเด้อ คลิปนี้ก็มีอย่างไร สวัสดีครับ